น้องบัดนี้สิเว้าเรื่องสังโยชน์ สังโยชน์สิบประการ สังโยชน์ก็คือกิเลส ที่มันผูกใจสัตว์ไว้ในโลกนี่แหละ สังโยชน์สิบประการ กิเลสเครื่องผูกมัดใจสัตว์ไว้ในโลก ให้สัตว์โลกคล้องติดอยู่ ไม่ให้ไปไหน ดึงไว้ ไม่ให้ไปไหน ดึงวนเวียนไว้อยู่ในโลกนี้แหละ เกิดตาย เกิดตาย เกิดตายอยู่ในโลกนี้ อย่าไปไหน อืม ฉันจะดึงคุณไว้อยู่ในโลกนี้แหละ คุณอย่าไปไหน นี่คือสังโยชน์ อืม ตัวที่มันดึงสัตว์ ไว้ในโลกไม่ให้ไปไหน อืม ตายแล้วก็ต้องกลับมาเกิดอีกนะ อย่าไปไหนนะ อืม อยู่กับฉันนี่แหละ อยู่กับสังโยชน์สิบประการนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอก อืม นี่คือสังโยชน์สิบประการ อืม ตายแล้วอย่าไปไสเด้อ กลับมาเกิดอีก อืม ถ้าเจ้าอยู่นี่ ดึงเจ้าไว้นี่ เออ สังโยชน์สิบประการ ดึงสัตว์ไว้ในโลก บ่ให้ไปไส อืม กิเลสเครื่องผูกมัดใจสัตว์ไว้ในโลกสิบประการ สังโยชน์สิบประการ อืม มีหยังแน่บ่นี่ สังโยชน์สิบประการ อืม หนึ่ง สักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิหมายถึงอะไร สักกายทิฏฐิหมายถึง อืม การเห็นว่าเป็นตัวเป็นตน คือคนเฮานี่มันบ่ไปไสกันย้อนว่ามันเห็นมันเป็นตัวเป็นตนนี่แหละ เห็นว่ารูปขันธ์ห้า ตัวตนเฮานี่มันเป็นตัวเป็นตนนี่แหละ เห็นว่ามีสิ่งใดแล้วมันก็มีอยู่คือเก่านั่นแหละ มันบ่สามารถเปลี่ยนแปลง ไปได้ดอกนี่ คือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นตัวเป็นตน อืม เห็นว่ามัน เป็นสิ่งที่เที่ยง อืม คล้ายๆกับว่าเฮารู้สึกว่าเฮาบ่อยากเปลี่ยนแปลงไป อืม เฮาอยากอยู่จั่งซี้แหละ นั่นแหละ คือสังโยชน์สิบประการ สักกายทิฏฐิที่หนึ่งก็คือการเห็นว่าเป็นตัวเป็นตน คืออยากยึดมั่นถือมั่นไว้ บ่อยากเปลี่ยนแปลงนะ แม่นสิเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็บ่อยากเปลี่ยนแปลง อืม <coughs> นอกจากรอกรรม อืม รอกรรมมาบีบ คือรอเหตุปัจจัยมาบีบ บ่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าอุบัติเหตุ หรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเฮานี่แหละ คือรอตายซื่อๆ อืม บ่อยากเปลี่ยนแปลงก่อนที่ มันสิ ตายนั่นแหละ อืม คือเห็นว่ามันเป็นตัวเป็นตนอยู่ อืม ร่างกายนี่เป็นตัวเป็นตน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีนี่ก็เป็นตัวเป็นตน อืม ทรัพย์สินเงินทองที่มีแล้วนี่ก็เป็นตัวเป็นตน อยู่จั่งซี้ล่ะ อืม มีแล้วก็ใช้สอยกินไป อืม ซ้ำตาย ตายไปแล้วแต่สิไปไสก็สร้างมัน นี่คือ ความเห็นผิด อืม ต้องละตัวนี้ให้ได้ สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดนี่ เห็นว่าทุกอย่างเป็นตัวเป็นตนนี่ เราต้องละให้มันได้ คันเราละตัวนี้บ่ได้ เราก็บ่สามารถที่จะรู้ความจริงได้ อืม เพราะว่ามันยึดมั่นถือมั่นเด้ มันคนที่ยึดมั่นถือมั่นมันสิรู้อิหยัง มันมีแต่ยึดมั่นถือมั่น มันก็บ่รู้ความจริงนี่ คนยึดมั่นถือมั่นบ่รู้ความจริงดอก อืม รู้เฉพาะสิ่งที่เจ้าของยึดไว้นั่นล่ะยึดสิ่งใดไว้ก็รู้ส่ำนั้นล่ะนี่คือคนยึดมั่นถือมั่นบ่สามารถที่จะไปรู้ความจริงได้อืมบ่สามารถที่ไปรู้ดำรู้แจ้งรู้ขาวอืมรู้เขียวรู้แดงได้อืมบ่สามารถที่ไปรู้ร้อนรู้เย็นได้อืมบ่สามารถที่จะไปรู้สิ่งที่มันควรรู้ได้นั่นนะบ่สามารถที่ไปรู้เรื่องของจิตใจได้เพราะมันยึดมั่นถือมั่นในร่างกายในทรัพย์สมบัติภายนอกอืมมันบ่สามารถที่จะไปรู้เรื่องจิตเรื่องใจเรื่องที่มันละเอียดกว่านั้นอืมบ่สามารถที่จะไปรู้เรื่องขันธ์ห้านี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือต้องละรูปให้ได้อืมอย่าไปยึดมั่นในรูปหันลึกยึดมั่นในรูปมันก็บ่ฮู้เรื่องของเวทนาบ่ฮู้เรื่องของสัญญาสังขารที่มันละเอียดเข้าไปอีกเราต้องละสิ่งที่มันหยาบๆนี่ให้ได้นั่นแหละคืออย่าจะไปยึดมั่นถือมั่นมันไว้อืมเฮาสิละได้จังใดนั่นแหละเฮาสิละความยึดมั่นถือมั่นได้ไว้จังใดก็คือละโดยอริยมรรคมีองค์แปดนั่นล่ะอย่าจะไปเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นตัวเป็นตนอยู่ตลอดไปอืม ละด้วยอริยมรรคมีองค์แปดอืมละด้วยทานศีลสมาธิปัญญานั่นล่ะพอละไปคักๆมันก็จังสิเห็นว่าเออมันมันบ่เป็นตัวเป็นตนอีหลีอืมคือกันเฮาบ่มีมรรคในการปฏิบัติมันก็ เป็นตัวเป็นตนมันจะยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเพราะฉะนั้นมันต้องใส่มรรคใส่วิธีปฏิบัติเพื่อละออกจากความเห็นผิดละออกจากความยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นตัวเป็นตน คนเฮาคันบ่ปฏิบัติคันบ่ใส่มรรควิธีคันบ่ใส่เหตุคือคันบ่สร้างเหตุให้เจ้าของมันก็บ่ฮู้เด้มันก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่หั่นล่ะมันก็บ่รู้ความจริงเพราะว่ามันยึดมั่นถือมั่นเฮาต้องสร้างมรรคสร้างเหตุปัจจัยให้เจ้าของ ทานการเสียสละศีลการรักษาควบคุมสำรวมระวังอายตนะ ระวังจิตใจไม่ให้คิด ในสิ่งที่มันไม่ดีนั่นแหละคือ <coughs> มรรคมีองค์แปดนี่แหละควบคุมเจ้าของไว้ ศีล สมาธิก็คือเฮ็ดจิตใจเจ้าของให้มันตั้งมั่น ตั้งอยู่ตั้งมั่นบ่ว่าอิหยังสิเปลี่ยนแปลงไปบ่ว่าร่างกายมันสิเปลี่ยนแปลงไปบ่ว่าสิ่งภายนอกมันสิเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าจิตใจเฮามันบ่เปลี่ยนแปลงนำนั่นแหละคือสมาธิ ตั้งมั่นตั้งอยู่ให้มันตั้งมั่นให้มันเห็นความจริงปัญญาก็คือการเห็นความจริงเออเฮาก็จะเห็นตามความเป็นจริงว่าเออมันบ่เปลี่ยนแปลงสภาวะจิตใจเฮามันบ่เปลี่ยนแปลงคือเก่าอืมแม้นสิ่งภายนอกมันสิเปลี่ยนแปลงไปแม้นร่างกายมันสิเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าจิตใจเฮามันบ่เปลี่ยนแปลงไปนั่นแหละคือคนเห็นผิดเออคือคนเห็นถูกแล้วนี่ อืมคือมันเขาสิมายั่วยวนกวนประสาทกวนอารมณ์ปานใดมันก็บ่เปลี่ยนแปลงมันก็บ่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟคือเก่านั่นแหละคือศีลสมาธิปัญญานี่แหละคือหลักปฏิบัติให้มันถึงวิมุตติถึงนิพพานนี่แหละแล้วก็มรรคมีองค์แปดเนี่ยเสริมกันไปทุกสิ่งทุกอย่างคือมรรคเออสิ่งใดก็สร้างที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เฮาไปสู่ความจริงนั่นคือมรรคอืมมันก็ละมันก็สิละสักกายทิฏฐินี่ได้ พอมันละสักกายทิฏฐิได้คือเฮาเห็นแล้วว่ามันบ่เป็นตัวเป็นตนดอกเออสิ่งสมมุติเออสมมุติสร้างขึ้นมาจอมปลอมขึ้นมาซื่อๆอืมเกิดแล้วก็ตายกินอิ่มแล้วก็ หิวอีกคือเก่านี่เฮาก็เห็นความเป็นจริงเฮาก็สิบ่ยึดมั่นถือมั่นคือเฮาเห็นตามความเป็นจริงแล้วอืมเฮาสิเข้าใจว่าเออรูปตัวตัวนี้มันบ่เป็นของเฮามันบ่เป็นตัวเป็นตนของเฮา มันเป็นแค่ สมมุติสมนามขึ้นมาซื่อๆในภพหนึ่งชาติหนึ่งได้แล้วมันก็บ่ใช่ว่ามันสิอยู่กับเฮาตลอดไปพอเฮาตายแล้วเฮาก็เอาไปนำบ่ได้นี่เฮาต้องเห็นความจริงหม้องนี้เห็นวัฏฏะสงสารเกิดแก่เจ็บตายนี่โอ้มัน มีแล้วมันก็ส่ำนั่นล่ะอืมความทุกข์หนีบ่พ้นอืมแม้นเจ้าสิเป็น คนรวยปานใดก็ช่างแม่นสิเป็นกษัตริย์พระราชาหรือแม่นสิเป็นผู้มียศมีอำนาจอืมสุดท้ายเอาสิ่งหมู่นี้ไปนำบ่ได้อืมสิ่งที่เอาไปได้ก็คือจิตใจที่มันเห็นถูกต้องนั่นล่ะอืม ละสักกายทิฏฐิให้มันได้อืมพอละได้แล้ว <coughs> ต่อไปก็คือละ ละความลังเลสงสัยบัดนี้พอคันเฮาละตัวละตนว่าโอ้มันบ่แม่นตัวแม่นตนที่แท้จริงดอกสิ่งหมู่นี้เออมันเป็นแค่สมมุติโลภโกรธหลงนี่ก็เป็นแค่สมมุติอืมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่ก็เป็นสมมุติอืม <coughs> สมมุติไปในทางที่ดีอืม โลภโกรธหลงนี่สมมุติไปในทางที่บ่ดี อืม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่สมมุติไปในทางที่ดีนั่นแหละคือเป็นแค่สมมุติเพื่อให้เฮาไปรู้ความจริงส่ำนั้นให้เฮาบ่ทุกข์อืม สังโยชน์ที่สองก็คือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ลังเลสงสัยในหลักการปฏิบัติของเจ้าของในหลัก ธรรมคืออย่าไปสงสัยในสิ่งที่เฮาสิเฮ็ดเฮาสิปฏิบัตินี่คือทานศีลสมาธิปัญญาอย่าไปสงสัยอย่าไปสงสัยการตรัสรู้เออพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้จังซี่ล่ะเรื่องทานศีลสมาธิปัญญานี่ล่ะนี่คืออย่าไปสงสัยในพระพุทธเจ้า เออพระพุทธพระธรรมธรรมะก็คือเพิ่นสอนหม่องนี้เพิ่นสอนเรื่องเดียวนี่เรื่องทานศีลสมาธิปัญญาเพิ่นบ่ได้สอนให้คนไปบูชาไปบวงสรวงไปอ้อนวอนขอสิ่งต่างๆบ่ให้เพิ่นบ่ได้สอนว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเฮ็ดให้เฮาเฮาเปลี่ยนแปลงตัวเจ้าของเอง เฮาทำตัวเจ้าของเองบาปบุญเออเจ้าของเป็นตัวคิดตัวสร้างตัวทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือความลังเลสงสัยละให้มันได้มันผู้ใดละตรงนี้ได้เนี่ยสังโยชน์ที่สองนี่สำคัญคือกันอืมความลังเลสงสัยพอกันเฮาข้ามความสงสัยสิ่งนี้ไปได้ เออสังโยชน์ที่สามก็คือ ศีลพัตตปรามาส คือความ <coughs> งมงมง่ายๆนี่คือความเห็นหยังก็ช่างที่มันเออเป็นความ ลูบๆคลำๆอืมบ่เห็นบ่พอสิเห็นความจริงอืมคือมันบ่เฮ็ดอีหลีนั่นน่ะมันเฮ็ดเด่นๆเฮ็ด เฮ็ดพอเป็นสมมุติสมนามมาซื่ออืมคันเฮาสิละ สังโยชน์สามนี่ได้เฮาต้องเฮ็ดอีหลีเฮ็ด คันว่าอีหลีก็บ่แม่นอีหลีคันว่าเล่นๆก็บ่แม่นเล่นๆคือต้องเฮ็ดด้วยปัญญาเฮ็ดด้วยความเข้าใจเฮ็ดด้วยความรู้อืมบ่ว่ารักษาศีลก็รักษาศีลเพื่อสิได้เป็นนั่นเป็นนี่เพื่อสิ ได้ไปเกิดเป็น เทวดาอินทร์พรหมทางใดเบิดสิอืม คือรักษาศีล ย้อนว่าสำรวมระวังเจ้าของ บ่อยากให้มันเกิดโทษ <coughs> บ่อยากให้มันเกิดปัญหาตามมาบ่อยากให้จิตใจมันวุ่นวายน่ะคือการรักษาศีลศีลปัตตปามาสคืออย่าไปงมงายในศีลอย่าไปงมงายจนเกินไปว่าศีลนี่คือสิเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข เที่ยงแท้แน่นอนนี่คือเฮาจะไปคิดว่าเฮารักษาศีลแล้วเฮาจะมีความสุขตลอดไปอืมคือละละสิ่งหมู่นี้ให้ได้ละความงมงายให้ได้อืมเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดอีหลีอืมแต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดเพื่อ หวังผลอืมเฮ็ดเพื่อว่าให้เจ้าของนี่บ่ไปเบียดเบียนคนอื่นนี่แหละศีลพัตตปามาสคือบ่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาก็จะบ่มาเบียดเบียนเฮากลับเออเฮาก็สิสามารถอยู่ในสภาวะ อยู่ในภพใหม่อืมโดยที่บ่ถูกเบียดเบียนกลับนั่นแหละคือศีลพัตตปามาส อย่าไปงมงายใน การปรุงแต่งพิธีกรรมอืมอย่าจะไปเชื่อว่าปรุงแต่งพิธีกรรมขึ้นมาแล้วมันสิช่วยเฮาพ้นจากทุกข์อืมอย่าจะไปเชื่อว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มาบันดลบันดาลเฮาอืมเฮาจังสิไปได้ตายไปแล้วต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเฮ็ดมาซอยจังสิไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าได้นี่บ่แม่น <coughs> คือศีลพัตตปามาสนี่คือ พระโสดาบันอริยบุคคลขั้นแรกนี่คือต้องละให้ขาดเด้อืม ละสามข้อนี่ให้ขาดอืม สกายทิฏฐินี่คือความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนนี่ละขาดเลยว่าบ่มีอิหยังเป็นตัวเป็นตนแล้วในรูปเสียงกลิ่นรส คือมันละได้เฉพาะตัวตนหยาบๆก่อนอืมคือพระโสดาบันนี่ละได้หยาบๆอืมความลังเลสงสัยพระโสดาบันนี่ก็บ่สงสัยแล้วเรื่องเกิดเรื่องตายอืมเรื่องหลักธรรมคำสอนก็บ่สงสัยศีลสมาธิปัญญาทานศีลสมาธิปัญญานี่บ่สงสัยบ่สงสัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดให้เจ้าของพ้นจากทุกข์ด้วยการควบคุมของเจ้าของนี่นี่ความความลังเลสงสัยบ่สงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่ปฏิบัติตามอันพระสงฆ์ที่บ่ปฏิบัติบ่บ่ปฏิบัติตามนั่นคือบ่แม่นอืม <coughs> บ่แม่นผู้ชี้ทาง บ่แม่นผู้ชี้ทางให้พ้นจากทุกข์เพราะว่าเขาก็ยังสงสัยตัวของเขาอยู่นั่นแหละเขาก็บ่สามารถเป็นพระสงฆ์ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้คือคนสงสัยในหลักการปฏิบัตินี่คือไปบวชซื่อๆไปบวชเพื่อหาเงินหาทองนี่ <coughs> คือเขาบ่แม่นพระโสดาบันเขาบ่แม่นผู้มีความรู้ ความเข้าใจในหลักการปฏิบัติที่แท้จริงนี่คือสมมุติสงฆ์คือสมมุติออกไปหาบวชแล้วก็ไปหาปัจจัยหาลาภหายศซื่อๆนั่นแหละคือพระโสดาบัน พระอริยสงฆ์นี่ขั้นขั้นต้นนี่คือพระโสดาบันนี่ต้องละสิ่งหมู่นี้ได้อืม ละความลังเลสงสัยในหลักการปฏิบัติอืมคือว่าปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์นั่นแหละ ศีลพัตตปามาสก็คืออย่าไปงมงายอย่าอย่าเป็นคนงมงาย <coughs> อย่าเป็นคนบ่มีปัญญา อืมนี่คือเฮ็ดให้เฮามีปัญญาเฮ็ดให้เฮาเข้าใจทุกสิ่งอย่างตามความเป็นจริงอืม ตามความเป็นจริงคือทุกสิ่งทุกอย่างจิตใจเจ้าของเป็นคนคิดคนสร้างขึ้นมาหมดอืมบ่ว่าเฮาสิ เห็นอีหยังก็สร้างได้อีหยังก็สร้างนี่เฮาคิดเฮาสร้างขึ้นมาอืม เห็นผีก็ว่าเป็นผีเห็นพระก็ว่าเป็นพระเห็นห่มห่มผ้าเหลืองก็ว่าเป็นพระอืมบ่ได้รู้ว่าเออ เป็นพระหรือเป็นผีอืม บ่ได้รู้ความเป็นจริงนะเห็นห่มผ้านี่ก็เชื่อแล้วอืมเห็นผีเห็นแต่เงางับๆนี่ก็ว่าเป็นผีแล้วนี่คือคิดไปแล้วอืมโดยที่บ่รู้ว่าจักแม่นอีหยังอืมนั่นคือความงมงายอืม ผู้ใดพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจักสิถูกสิผิดบ่มีปัญญา พิจารณญาณบ่มีปัญญาแยกแยะอืมอืม นี่คือสังโยชน์ข้อที่สามข้อที่สี่คือกามฉันทะอืม ราคะนั่นแหละกามฉันทะราคะอืมความยินดีพอใจนี่ ความยินดีพอใจความ อยากได้กามอืมยินดีมีความกำหนัดในกามอืมกามราคะกามฉันทะความพอใจรักใคร่ยินดีในกามเนี่ยกามคือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสใจอารมณ์คือกามนี่คือความสุขทางกามเห็นไหมมันต้องได้เสพคำว่ากามคือต้องได้เสพ อืมต้องได้กินต้องได้อ่านต้องได้เบิ่งต้องได้เห็นต้องได้สัมผัสอืม นี่คือกามฉันทะอืม พระสกทาคามิมรรคพระสกทาคามีละสังโยชน์สี่ให้เบาบางสังโยชน์ห้าคือปฏิภะ ปฏิฆะคือความโกรธความพยาบาทอืมความเบียดเบียนความกระทบกระทั่งในใจนี่อืม คือพระสกทาคามีนี่ละได้ ให้เบาบางแต่ว่าบ่ขาด ละได้ขาดคือพระอนาคามี พระอนาคามีละได้ขาด ละกามฉันทะ ราคะนี่คือละได้ขาด ละปฏิฆะความโกรธความพยาบาทกระทบใจนี่พระอนาคามีละได้ขาด หาข้อคือพระอริยบุคคล สังโยชน์เบื้องสิบ อีกห้าข้อ เบื้องบนจังสิครบสิบนั่นคือพระอรหันต์จังสิละได้ขาด สังโยชน์ที่หกก็คือ รูปราคะรูปราคะคือความ ยินดีพอใจในรูป ละเอียดสิ่งที่เขาว่าเขาเป็นรูปละเอียดก็คือว่า ตัวตนที่มันละเอียดนั่นแหละ ความคิดที่มันละเอียดความยินดีพอใจยังมีราคะอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงกับ บ่ถึงกับเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน บ่ถึงกับว่าเฮ็ดให้คนอื่นลำบาก บ่ถึงกับไปเบียดเบียนคนบ่ถึงกับไป ผิดศีลผิดกามนั่นน่ะคือบ่มีกามอ่ะนะเฮ็ดแต่ว่าในใจนี่คือยังมีราคะ ในใจนี่ยังมีราคะ ยังมีความยินดีอยู่ ยังมีความยินดีในสิ่งที่มันละเอียด อรูปราคะ ก็ยังมีความยินดีในสิ่งที่ บ่มีตัวตน บางที มีตัวตน ยินดีแล้วมันมันเฮ็ดให้ทุกข์มันยังมีความบีบคั้นยังมีความขัดเคือง ก็ไปยินดีในตัวการว่ามีตัวตนนั่น พอไปยินดีในการว่ามีตัวตนน่ะมันก็เป็นการ ยินดียินร้าย คือยังมีความยินยินดียินร้าย ยังมีความยินดียินร้ายในสังขารนี่แหละสังขารที่มันละเอียดยังไปยินดียินร้ายยำเขายังไปหลงมักหลงสั่งนิดๆน้อยๆนั่นในจิตในใจนั่นแหละคือยังมี อืมคันว่ารูปราคะก็คือ ยินดี ในรูปธรรมที่มันละเอียดอืม อารูปราคะคือ ยินดีในความบ่มีตัวตนบ่อยากมีตัวตนอืม รำคาญบ่อยากฟังบ่ได้อยากได้ยินบ่อยากเห็นคือรำคาญคนอื่นว่าง่ายซะอืมนั่นแหละ คือบ่อยากไปสัมผัสอีหยังอืมคือรำคาญอืมนี่แหละมันก็คือเลยพระอรหันต์เพิ่นอืมต้องละตัวนี้ให้ได้ ข้อที่เจ็ดข้อที่แปดคือมานะอืม มานะ ความถือตัวถือตนนี่แหละอืมพระอรหันต์ต้องละให้ขาดมานะความถือตัวนี่คือสำคัญตัวตนนั่นแหละ สำคัญว่าเราด้อยกว่าเขานี่พอไปเห็นผู้อื่นได้ราบได้ยศได้สรรเสริญเยอะน้อดีก็เออสำคัญโอ้เจ้าของคือบ่ได้คือเขาเจ้าของคือบ่มีนี่คือสำคัญตัวตนก็ยังถือว่าเจ้าของด้อย เออ บางเที่ยก็ถือว่าเจ้าของนี่ซ้ำเขาเออซ้ำกันตัวตนซ้ำกันนี่คือมานะบางเที่ยก็รู้สึกว่าเจ้าของดีกว่าคนอื่นอืมหมดบ้านหมดเมืองนี่คือสำคัญคือมีมานะ เพราะฉะนั้นต้องละมานะให้ได้คืออยู่แบบเป็นธรรมชาติอย่าเอาตัวเอาตนไปเปรียบกับผู้ใดอืมอย่าเอาตัวไปตนไปวัดกับผู้ใดอย่าไปเปรียบเทียบกับผู้ใดอยู่แบบธรรมชาติเออเบิ่งในธรรมของเจ้าของนั่นล่ะคือละมานะพอกันเฮาบ่มีมานะเฮาก็สิละสังโยชน์ข้อที่เก้าได้ข้อที่เก้าคือหยังก็คือ อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจอืม คันเฮาละความถือตัวได้แล้วเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาเป็นผู้ใดเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาเป็นหยังเฮาบ่ได้คิดว่าเฮา ด้อยกว่าคนอื่นเสมอคนอื่นบ่คิดว่าเฮาสูงกว่าคนอื่นนั่นแหละเฮาก็สิละ อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจเฮาก็สิละหม้องนี้ได้เฮาก็สิบ่เกิดความรำคาญ กับสิ่งภายนอกภายในเจ้าของก็บ่ได้รำคาญคือสิบ่ฟุ้งซ่านนะสิบ่คิดฟุ้งซ่านสิบ่คิด เกลียดผู้ใดคิดซังผู้ใดนั่นแหละมันก็อยู่เป็นธรรมชาตินี่แหละ ข้อที่เก้าคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจอืม กันก็สิละสังโยชน์ที่สิบได้คืออวิชชาอืมอวิชชาคือความหลงอืมคันเฮาละสิ่งหมู่นี้ได้เฮาก็บ่หลงอืมเฮาก็บ่หลง มักหลงซังผู้ใดเฮาก็จะอยู่เป็นธรรมชาติโดยเป็น ความ อุเบกขาอยู่ธรรมชาติเป็นพระอรหันต์นั่นล่ะบอกง่ายๆซะก็คือเป็นพระอรหันต์เอออยู่ด้วยอุเบกขาอยู่ด้วยสติ อยู่ด้วยสมาธิที่เป็น ธรรมชาติที่มันบริสุทธิ์อืมไม่ได้อยู่ด้วยกิเลสตัณหาไม่ได้อยู่ด้วยทิฏฐิมานะ บ่นว่าอยู่ย้อนคนอื่นบ่นว่าอยู่ย้อนเจ้าของ บ่นว่ากินย้อนความอยาก บ่นว่ากินย้อนความบ่อยากอืมอยู่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของผู้บริสุทธิ์อืมของผู้สิ้นอาสวะกิเลสของผู้ไม่มีตัวมีตนมีแค่สมมุติสมนามอืมมีอยู่ขันธ์ห้าตัวตนธาตุสี่ขันธ์ห้ามีอยู่แต่ว่าบ่ได้ยึดมั่นถือมั่นบ่มีตัวไปยึดมั่นแล้วอืมอย่างเหนียวๆนี่ทำลายมันได้แล้วนี่คือกิเลสตัณหานี่ทำลายได้แล้วนั่นแหละคือ พระอรหันต์อยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์เออบ่ยินดียินร้ายกับในสังขารทั้งปวงมันเขาสิด่าสิย้องก็บ่ได้ไป หลงอืมบ่ได้ไปหลงสุขหลงทุกข์กับสิ่งหมู่นี้มันจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สมบัติเขามาให้ก็บ่ได้หลงกับสิ่งหมู่นี้เพราะว่าหยังติมันบ่มีความหมายกับพระอรหันต์แล้วสิ่งหมู่นี้ได้มาก็ได้มาซอยเหลือญาติโยมซอยเออผู้อยู่ใกล้ชิด ผู้อยู่รอบข้างให้รู้จักทำบุญทำทานซื่อๆมันบ่ได้มาซอยพระอรหันต์มีความสุขความทุกข์ใดสิ่งภายนอกหมู่นี้พระอรหันต์เพิ่นบ่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งหมู่นี้แล้วเพิ่นปลดเพิ่นวางเพิ่นปล่อยแล้วนั่นคือเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว อืมละสังโยชน์สิบหมดแล้วสังโยชน์ในใจนี่คืออวิชชาคือความหลงอืมหลงในสังขารสิ่งปรุงแต่งนี่บ่ได้หลงแล้วพระอรหันต์บ่ได้หลงเออมันเกิดมันดับตามเหตุตามปัจจัยของมันอืมมันวันว่ามันเกิดมาลอยๆบ่มีหยังเกิดมาลอยๆดอกเกิดมาตามเหตุตามปัจจัยอันหมดเหตุเกิดมันก็คือเหตุดับนั่นแหละ เหตุเกิดมันอิ่มแล้วมันก็ต่อไปมันก็ใส่เหตุดับอืมสร้างเหตุดับให้เจ้าของแต่มันอิ่มแล้วเออพอมัน เกิดจนอิ่มมันก็ต้องหาวิธีดับบัดนี้ดับอิ่มแล้วมันก็บ่มีหยังสิดับแล้วมันก็เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์อืมเกิดก็อิ่มดับก็อิ่มเนี่ย อืมคือบ่มีหยังแล้วเกิดก็อิ่มดับก็อิ่มรอแต่มื้อใดธาตุสี่มันสิดับเท่านั้นล่ะดินน้ำไฟลมนี่เห็นบ่เออก็มันเสื่อมสลายคันมันอยู่บ่ได้แล้วมันก็ต้องดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมันก็ต้องปล่อยไปธรรมชาติ แต่ว่าจิตใจเฮานี่มันพ้นแล้วสังโยชน์สิบในใจนี่มันพ้นแล้วมันหลุดแล้วหลุดจากบ่วงแล้วหลุดออกจากกิเลสอืมมันบ่มีแนวรอให้ อยากเกิดอยากมีในโลกนี้แล้วมันรู้แจ้งโลกนั่นล่ะที่มันรู้แล้วโอ้ยโลกมันเป็นจังซี่ล่ะเออเกิดแล้วมันก็ตาย มันรู้แจ้งโลกแล้วมันเป็นโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกอืมไอ้ซุมนี่มันเป็นสมมุติปรุงแต่งซื่อๆที่มัน ที่เฮาเห็นอยู่นี่เดี๋ยวมันก็ตายนี่จากกันหมดนั่นล่ะพอตายแล้วก็หมุนขึ้นมาใหม่อืมตามบุญตามกรรมอืมเพราะฉะนั้นพระอรหันต์เพิ่นละได้หมดแล้วสังโยชน์สิบประการนี่เป็นผู้มีใจอุเบกขาปล่อยวางเฉยตามความเป็นจริงที่มันควรที่จะเป็นไปในธรรมชาติอืมอาศัยข้าวปลาอาหารเขาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอืมไปมือมือหนึ่งแล้วก็แสดงธรรมโปรดญาติโยมซ้ำนี่แหละคือพระอรหันต์ธรรมะของพระอรหันต์บ่ได้หวัง เป็นใหญ่เป็นโตบ่ได้หวังมียศมีอำนาจบ่ได้หวัง เอ้ความสุขทางกามบ่ได้หวัง รูปเสียงกลิ่นรสสรรเสริญเยินยอบ่ได้หวังหยังพระอรหันต์ใจบริสุทธิ์อืมบริสุทธิ์ที่สุดก็คือพระอรหันต์แล้ว บริสุทธิ์ก็พระอรหันต์ก็คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่บริสุทธิ์ก็พระอรหันต์ไปอีกอืมนั่นล่ะสูงกว่าไปอีกเพราะว่าพระพุทธเจ้านี่เห็น ความจริงหลายกว่าพระอรหันต์อืมเป็นผู้บริสุทธิ์ก็พระอรหันต์ ละ ได้ละเอียดก็พระอรหันต์ อืมคือใจบริสุทธิ์ก็พระอรหันต์ไปอีก คือละได้หลายก็พระอรหันต์สงบเย็นได้หลายก็พระอรหันต์พระอรหันต์บางองค์ก็ยังมี ตัวถือตัวถือเขาอยู่นี่ก็คือยังมีวัดป่าวัดบ้านจังซี่ล่ะอืมนั่นแหละคือยังมีพรรคมีพวกแต่ว่าก็เป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลสคือกันแต่ว่าก็ยังมี พรรคมีพวกมีหมู่มีคณะเป็นกกนั่นเล่านี่อยู่นี่ก็คือพระอรหันต์ยังละบ่ได้ซ้ำพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่ละได้หมดละได้ขาดละได้อย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องบ่ได้ถือว่าเจ้าของเป็นวัดป่าวัดบ้านบ่ได้ถือว่า มีวัดป่าวัดบ้านบ่มีนิกายเด้พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่มีนิกายมหานิกายบ่มี ธรรมยุทธ์เด้บ่มีเหลืองมีแดงบ่มีดำมีขาวเด้เพิ่นเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เพิ่นบ่ได้ยึดมั่นถือมั่นในโลกทั้งปวงเป็นโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตัวเองเป็นผู้ที่ใครๆไม่อาจคัดค้านได้มนุษย์เทวดามารพรหมทั้งหลายในโลกไม่อาจคัดค้านได้ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นกฎธรรมชาติเป็นความจริงไม่ใช่สิ่งปรุงแต่งไม่ใช่ความคิดเอาเองมันเป็นสิ่งที่เกิดที่เห็นที่รู้ด้วยความจริงเห็นด้วยตามที่เป็นจริงไม่ใช่คิดเอาเองนั่นแหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้รู้เห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริงนั่นแหละ ผู้ใดอยากรู้อยากเห็นก็ต้องปฏิบัติตามอันว่าปฏิบัติตามก็เป็นแค่ผู้หลงหลงแล้วก็ มาเกิดอีกอืมกันหลงตายแล้วก็มาเกิดอีกอันว่าอยากหลงก็ต้องเฮ็ดให้เจ้าของเกิดวิชาความรู้ความเข้าใจในศีลในธรรมตามที่เป็นจริง